แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ขอประกาศแหล่งหินใหม่ของส่วนที่เป็นหมู่สาม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้นะพี่เดี๋ยวเราคุยทีละเรื่องเดี๋ยวมันจะสรุปไม่ได้
ครับ
เนาะเดี๋ยวพี่มาอีกทีนึงโอเคป่ะ
ครับก็คือ ผมคือตัวเก่าเนี่ย สรุปมันจะเป็นยังไงนะครับอยากให้ท่านอุตสาหกรรมสรุปเลย
ค่ะ
นะฮะเพื่ออยากจะข้ามไปเรื่องใหม่เลยนะครับอยากปิดเรื่องนี้ก่อน
อ่า โอเคพี่หนูเข้าใจพี่แล้ว
ขอตอบแล้วจบเลยนะฮะ
พี่บอกว่าจบเรื่องเจคอนดักชันได้แล้วอยากขึ้นเรื่องใหม่แล้วอ่าโอเคหนูเข้าใจ
ครับ
ยังมีใครยังไม่จบมั่งอยากถามอีกมีไหมคะหมู่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ยยังไม่ได้ยินคำถามจากหมู่หนึ่งเลย อ้าวปรบมือให้น้องหน่อยเยาวชนบ้านเราแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายณภัทรปิ่นทองนะครับนะครับ อ๋อคนใหญ่เยอะนะครับเรียนผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวบ้านมุงทุกคนครับสวัสดีครับ อ่ะเรื่องที่ผมจะถามนะครับคือ นะครับตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่บ้านมุงมานะครับ ผมอยากทราบว่าการระเบิดหินต้องระเบิดใช่ไหมครับโลโม่ครับ เนาะทีนี้ เคยวัดแรงสั่นสะเทือนการระเบิดไหมครับคือเมื่อผมจำได้เมื่อตอนเด็กนะครับ มีฝูงเจียเนาะบ้านผมเรียกเจีย <laughs> ค้างคาวเนาะประมาณสามฝูงนะครับ จนทุกวันนี้เหลือแค่ฝูงเดียว นะครับและผมก็เชื่อว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นมีผลกระทบซึ่งเราไม่ได้รับรู้ นะครับแต่สัตว์รับรู้แน่นอน นะครับ นะครับและนะครับอยากจะถามจริงๆเคยเอาการสั่นสะเทือนเนี้ยมาให้กับชาวบ้านดูบ้างไหมนะครับขอบคุณครับ
เอ่อถ้าข้อมูลนะครับเดี๋ยวอันนี้คือข้อมูลการเอ่อการตรวจวัดเนี่ยมีทั้งหน่วยหน่วยงานที่รับผิดชอบคือเอ่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็น่าจะผมไม่ทราบว่าเขามีวัดหรือเปล่าแต่หน่วยงานของกรมมีและแต่ที่สำคัญ คือบริษัทต้องจ้างบริษัทที่ปรึกษาในปีหนึ่งรอบหกเดือนต้องมาตรวจวัดฝุ่นเพื่อรายงานให้กับสำนักนโยบายและแผนเอ่อเพื่อตรวจสอบด้วยอันนี้เป็นมาตรการตาม อี ไอ เอ นะครับก็มีการตรวจสอบอยู่นะครับผม
ค่ะ ก็คือสรุปก็คือน้องถามว่าค้างคาวเหลือฝูงเดียวเนี่ยใครใครจะรับผิดชอบนะคะแลนด์มาร์คบ้านมุงจะไม่มีค้างคาวมาบินให้ดูเนี่ยใครจะรับผิดชอบ จะขายอะไรได้ยังไงนะคะแล้วก็เรื่องการตรวจวัดเรื่องเสียงเนาะเรื่องอ่ะมีอีกมีอีกจัดอ่ะเชิญค่ะแนะนำตัวหน่อยหมวกสวยนะ
ครับผมชื่อธวัชชัยแก่นโทครับเป็นชาวบ้านหมู่ที่สามบ้านใหม่สามัคคีนะครับคำถามผมง่ายๆสั้นๆครับท่านคงตอบได้ ผมอยากถามว่า ขอสัมปทานสองร้อยแปดสิบสองไร่สองงานเนี่ย ผมขอถามเลยครับสั้นๆง่ายๆเลยครับชาวบ้าน ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับแค่นี้เอง ท่านลองตอบให้พวกผมฟังดิครับ
ปรบมือ เนาะ เราไม่ได้มองแต่ผลเสียเนาะผลบวกเราก็ต้องฟังด้วยอ่าเชิญค่ะท่านคะ
อ่ะ คือ มันมันเป็นคำถามซึ่งซึ่งทุกคนก็ถามนะ ไม่ว่าที่ไหนก็มีคำถามอย่างเงี้ยว่าชาวบ้านได้อะไร นะครับ เอาในส่วนของ ของอ่าในส่วนเล็กๆในวงแคบๆก่อน นะครับก็ต้องถามคุณถามว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยโรงโม่หินเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือ ชาวบ้านอย่างไรนี่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง ผมผมก็ไม่ทราบว่ารายละเอียดว่าทางโรงงานเนี่ยเข้าไป support ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆอย่างไรบ้างอันนี้อันใกล้สุดนะครับเช่นอาจจะมีช่วยเรื่องร่วม ทางเทศบาลอาจจะตอบได้ดีกว่าผมนะครับเดี๋ยวผมอาจจะตอบแล้วผิดพลาดนี่ส่วนหนึ่งทีนี้ในส่วนภาพรวมถ้าท่านไม่เงียบผมก็ไม่รู้จะพูดไงเนาะ ถ้าถ้าท่านเสียงดังอย่างนี้ผม
โหลครับเดี๋ยวพี่น้องเงียบฟังท่านอุตสาหกรรมพูดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผมเดี๋ยวจะมีคำถามต่อไป
เดี๋ยวท่านก็บอกว่าเดี๋ยวนั้น แล้วก็ในส่วนในส่วนของผมเนี่ยที่ผมจัดเก็บเนี่ยเป็นรายได้ของแผ่นดินนะครับส่วนหนึ่งก็มอบให้กับเทศบาลท้องถิ่นที่รับเอาไปบริหารจัดการส่วนหนึ่งก็ให้อบต.ข้างเคียงและกระจายส่วนอบต.ทั่วประเทศนะครับเม็ดเงินนี่ผมจำไม่ได้นะฮะว่าจัดเก็บเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เตรียมในส่วนนี้มาแต่ก็ก็เป็นล้านนะครับในต่อปีนะครับ ส่วนในเรื่องของ ซี เอส อาร์ ที่โรงงานทำแล้วก็ถึงชาวบ้านโดยตรงพอดีไม่รู้ตัวแทนโรงงานไม่ได้มา ก็ทางเทศบาลทราบให้ว่าชาวบ้านได้ช่วยเหลือลงให้กับในท้องถิ่นยังไง
ครับ ทางท่านอุตสาหกรรมก็ได้ตอบแล้วครับ ท่านที่บอกว่า ไม่รู้ว่าทางบริษัทช่วยเหลือทางชาวบ้านยังไงบ้างนะครับผมพูดตรงๆจะไปซื้อหินสักคิวยังต้องเสียตังค์เลยครับไปซื้อจากโรงโม่ครับพ่อ นี่แหละครับประโยชน์ที่ชาวบ้านเขาได้รับ นี่ใช่ไหมครับ เนี่ยประประโยชน์ชาวบ้านได้รับเต็มๆจากโรงโม่เลยการไปซื้อหินต้องไปเอาตังค์ไปจ่าย ครับแค่นี้แหละครับ
พี่น้องคะจริงๆเราจะให้แต่ท่านอุตสาหกรรมตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีนายกเป็นตัวแทนของเรานะคะ เราต้องให้ท่านตอบค่ะ
ท่านท่านนายกท่านประธานสภาตอบหน่อยไหมคะ ว่าโรงโม่ได้ช่วยเหลืออะไรบ้านเราบ้าง นะคะที่เป็นด้านบวก
ที่ทราบมานะครับ ทุกๆท่านก็คงจะทราบโดยเฉพาะในบ้านมุงที่โรงเรียนรู้สึกว่าเขาจะมีการสร้าง สระว่ายน้ำ ประมาณเกือบเกือบล้านบาทนะครับอันนั้นให้กับพี่น้องประชาชนทั้งตำบลนะครับผมสอบถามทางผอ.แล้วว่าผอ.ก็บอกว่ายินดีให้เด็กนักเรียน ในหมู่บ้านในตำบลตลอดทั้งใกล้เคียงเขาก็ให้ให้ใช้นะครับประการแรกประการที่สองเขาสนับสนุน ที่โครงการใหญ่ๆนะครับเล็กๆคงไม่ต้องพูดถึง
ขอโทษนะคะท่านท่านท่านนายกพี่น้องคะ ฟังนะคะฟังฟังกันนิดนึงอย่ามัวคุยกันเองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินกันเนาะว่าเป็นยังไงอ่ะเชิญขอเชิญท่านนายกต่อค่ะ
นะครับ นะครับโครงการแรกก็คือสร้างสระว่ายน้ำโครงการที่สองก็สนับสนุน ที่ชาวบ้านเขารู้กันก็คือสถานีอนามัยนะครับก็ใช้งบประมาณหลายแสนบาทนะครับแต่จำนวนเงินนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าจำนวนสักกี่แสนนะครับอันนี้โครงการใหญ่ๆส่วนโครงการเล็กๆที่ทราบมาบางคนทางวงทางวัดอะไรเนี่ยไปขอหินขออะไรเนี่ยผมเห็นก็ว่าทางบ้านมุงก็ได้ได้ไปบ้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊
เป็นบางวัดนะครับไม่ใช่ทุกวัด
เจ๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่ผมรู้มานะครับ ที่ขอลูกลางมานะครับ
เออโอเค ค่ะ ก็คือช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือสถานีอนามัยนะคะอ้าวมีคนอยากพูดแล้ว พี่พี่อ้าวแนะนำตัวหน่อยหมู่สองนะคะ
ครับ ผมนายประหยัดเพชรปานครับประชาชนเต็มขั้นครับหมู่สองนะครับผมจะ เอ่อเรียนเสริมท่านนายกนิดนึงนะครับที่โรงโม่เขาบริจาคมายังขาดหนึ่งอย่าง คือถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ไปปลายปีก็ต้นปีครับโรงโม่บริจาคโลงศพมา ประมาณหนึ่งร้อยโลงครับ ให้วัดต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรเป็นยังไงหรือเปล่า นะครับใครอยากได้ครับใครอยากได้ไปเอาได้นะฮะ <laughs> เออไม่ได้ใครอยากได้ครับอย่างขออย่างนี้นะครับเออบริจาคทำไมครับ เออ ก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งตอนนี้เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ หมู่สองหมู่สามเราไม่น้อยหน้าครับกำลังจะเปิดโรงโม่หินนะฮะโอ้โห ภูมิใจครับพี่น้องโอ้ภูมิใจมันน่าภูมิใจมากครับ ผมก็ ไม่รู้ ยังไงดีนะครับ มันก็ตื้นตันครับไม่รู้ว่ามันเป็นมาได้ยังไงนะฮะ ก็อยากผมจะย้อนถามพี่นิดนึงในเรื่องการติดประกาศนะครับขอย้อนไปเมื่อช่วงต้นหน่อย นะครับ การติดป้ายประกาศนี่ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาชาวสวนอย่างผมทราบไหมหรือว่ามาติดเฉยๆอย่างนั้น ให้คุณรู้กันเอง นะครับอยากถามหน่อยครับว่ามีการประชาสัมพันธ์ทางเครื่องกระจายเสียงหรือหอกระจายข่าว เสียงตามสายหรือเปล่าครับขอเรียนถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยครับ
ค่ะท่านท่านปลัดท่านปลัดขาตอบนิดนึงนะคะ อะไรนะ อ่าท่านปลัดบอกแล้วไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เออ ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้หมู่สองพูดไปแล้วนะคะหมู่หนึ่งมาแล้วหมู่หนึ่งโชว์ตัวหน่อยคำถาม
เอ่อหนูก็เป็นลูกหลานหมู่หนึ่งนะคะ ที่ว่าว่าโรงโม่มาสร้างสระว่ายน้ำ ลูกหนูเวลาไปไหว้ก็ต้องเสียตังค์นะคะ
โอ้ ค่ะโอเค ชัดเจนนะคะโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี อ้าวหมู่หนึ่งมาอีกกำลังร้อนเลยอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ ผมกรรมการวัดบ้านมุงนะครับ ได้ยินเสียงนายกว่าเขาบริจาคให้วัดนะครับ เอาสำหรับปีนี้ทางโรงโม่ ส่วนพวกผมได้ไปขอนะครับ หิน ไม่ใช่หินและดินนะครับ ทีแรกบอกให้ฟรี ทีหลังบอกคิดค่าน้ำมันเนี่ยครับ คิดค่าน้ำมันถูกรถเลยครับไม่ใช่ให้ฟรีพี่น้องโปรดเข้าใจนะครับอย่าไปเชื่อคนใดคนหนึ่งพูดนะครับไม่ใช่ให้ฟรีนะครับเสียเงินเหมือนกับน้องๆพูดว่าสร้างสระว่ายน้ำก็เสียสตังค์เหมือนกันนะครับแค่นี้นะครับ
อ่า วัดก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะวัดบ้านมุงก็ยืนยันว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีนะคะ อ่ะมีโรงฟรีเออ เดี๋ยวมีนิดนึงเมื่อกี้เราพูดเรื่องของประชาคมคนแก่เนาะ พอดีมีผู้สูงอายุมานั่งตรงนี้อาแดงอาแดงเชิญข้างหน้าเลยค่ะ